สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้โป๊แตก ยุ่งละสิ ดูกันชัดๆ การรถไฟ กางหนังสือตำรวจขอตู้โบกี้ไปใช้กับโควิด ไม่ใช่เอาไปขวางม็อบ การรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดหนังสือตำรวจขอตู้โบกี้รถไฟ ตู้เชื้อเพลิงไปใช้ป้องกันโควิด ไม่ใช่ใช้เป็นแนวป้องกันขวางม็อบ เตรียมประสานขอความชัดเจนในเรื่องนี้ ยันที่ผ่านมา การรถไฟแห่งประเทศไทยให้การดูแลช่วยเหลือประชาชนเกี่ยวกับโควิดมาโดยตลอด โดยเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ฝ่ายประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ชี้แจงข้อเท็จจริง ที่มีกรณีการนำตู้โบกี้รถไฟ และตู้เชื้อเพลิงที่ปลดระวางแล้ว ไปใช้เป็นแนวป้องกันขัดขวางการชุมนุมว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ทำหนังสือมาถึงการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ตช 001 วงเล็บมค 3/570 ลงวันที่ 6 สิงหาคม ปี 64 เรื่องขอความอนุเคราะห์ ตู้โบกี้รถไฟ และตู้เชื้อเพลิง โดยได้ระบุวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ในการทำกิจกรรม ในลักษณะที่เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 และไม่ได้มีการระบุแนวทางของการนำไปใช้ วันเวลา หรือสถานที่ที่จะนำตู้โบกี้และตู้เชื้อเพลิง ไปใช้ ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่ทราบรายละเอียดของการนำไปใช้เป็นแนวป้องกัน ขัดขวางการชุมนุม ฝ่ายประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยได้แจ้งต่อว่าที่ผ่านมาการรถไฟแห่งประเทศไทย มุ่งเน้นที่จะดำเนินการในทุกๆทางที่เกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพื่อเป็นการช่วยเหลือดูแลประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดให้ใช้สถานีกลางบางซื่อเป็นสถานที่ในการฉีดวัคซีน รวมทั้งการร่วมกับกระทรวงคมนาคม และกระทรวงสาธารณสุขในการส่งผู้ป่วยติดเชื้อกลับภูมิลำเนา ดังนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยขอยืนยันอีกครั้ง ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานที่พร้อมจะให้บริการดูแลประชาชนคนไทยทุกคน โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยจะดำเนินการประสานไปยัง สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อความชัดเจนในเรื่องนี้ต่อไป ในขณะที่ทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทไกรบุญ สวดทรง ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ปฏิบัติราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีหนังสือด่วนที่สุดตช001 วงเล็บมค 3/570 ลงวันที่ 6 สิงหาคม เรื่องขอความอนุเคราะห์ ตู้โบกี้รถไฟและตู้เชื้อเพลิง โดยมีใจความว่าเรียนผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบกำหนดมาตรการที่จำเป็นและเหมาะสมในการทำกิจกรรม ในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพื่อให้การดำเนินการกำหนดมาตรการที่จำเป็นและเหมาะสมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงขอความอนุเคราะห์มาอย่างท่าน ขอรับการสนับสนุนตู้โบกี้รถไฟ และตู้เชื้อเพลิงที่ปลดระวาง และหมดความจำเป็นแล้วดังนี้ 1. ตู้โบกี้ชำรุดจำนวน 10 ตู้ 2. แคปซูลน้ำมันถอดจากรางแล้วจำนวน 8 ถัง 3. แคปซูลน้ำมันยังไม่ถอดจากรางจำนวน 12 ถัง เพื่อใช้ประโยชน์ในราชการของสำนักงานแห่งชาติต่อไป ทั้งนี้ได้มอบหมายให้พันตำรวจโทกิตตินันท์ดีอ่วม นายเวร สบ3 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้ประสานงานจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและกราบขอบพระคุณในความอนุเคราะห์ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น แหมอ้างโควิด เขาแก้โควิดด้วยถังน้ำมันกันหรอครับ ไปสั่ง mRNA มาเยอะๆสิครับ ถึงจะแก้โควิดได้ ไม่ชั่วจริง คงไม่คิดแผนนี้ได้หรอกนะ เอาแคปซูลน้ำมันมาใช้ นี่มันจงใจ จะเอาแบบเดิมใส่ความเผาบ้านเผาเมือง หรือเปล่าเนี่ย ขอวัคซีนไปเป็นชาติละเมื่อไหร่จะได้ ประเทศนี้เขาเน้นที่อะไรมากกว่ากัน ระหว่างการรักษากับฆ่ากันให้ตาย แคปซูลน้ำมัน นี่มีอยู่ในหลักสากลไหมครับ รัฐบาลชุดนี้กลัวหลุดเก้าอี้นายกเลยทำทุกอย่างกับประชาชน เพื่อจะได้เป็นนายกจนตายคาเก้าอี้ ตายในสภาช่างหน้าด้าน เกินส้นเท้าจริงๆ รัฐบาลประยุทธ์โดนเข้าแล้ว อาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โต้กลับบิ๊กตู่ จวกยับตำรวจทำทุกอย่างผิดหลักสากล หลังประยุทธ์ขอบคุณทุกฝ่ายและตำรวจที่สกัดม็อบ ลั่นทำหน้าที่ระงับกลุ่มผู้ชุมนุม ยึดหลักสากล ด้านเพื่อไทยชี้ตำรวจ ต้องดำเนินการตามหลักสากล ไม่เป็นฝ่ายใช้ความรุนแรงกับประชาชนเสียเอง จากกรณีที่ได้มีการชุมนุมทางการเมืองเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ปี 2564 ที่ผ่านมา จนเกิดการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ชุมนุม โดยล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้ออกมาชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งมีการใช้กระสุนยาง และแก๊สน้ำตากับผู้ชุมนุมว่าทำหน้าที่ตามสถานการณ์ตามความจำเป็น อย่างไรก็ตามล่าสุดเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม รองศาสตราจารย์ดร.ประจักษ์ ก้องกีรติ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ถึงกรณีดังกล่าว โดยได้ระบุว่า หลักสากล ไม่ยิงใส่ใบหน้าและลำตัว ไม่ยิงใส่นักข่าว ไม่ยิงใส่ประชาชนทั่วไปและบ้านเรือน ไม่ลอบยิง ไม่ยิงจากที่สูง ไม่รุมกระทืบผู้ชุมนุม ไม่ยิงรัวแบบเหวี่ยงแห ไม่ยิงระยะประชิด ยิงให้ตกห่างจากผู้ชุมนุมกรณีจะหยุดเหตุรุนแรง โดยไม่เล็งที่ตัวบุคคล ตำรวจทำทุกอย่างที่ผิดหลักสากล #ม็อบ7สิงหา ในขณะที่ทางด้านของพรรคเพื่อไทยนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีการชุมนุมทางการเมืองเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาจนเกิดการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ชุมนุม โดยได้กล่าวว่าผู้ชุมนุมมาเดินขบวนเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลาออกจากตำแหน่งจากความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดิน รัฐบาลควรปรามเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ให้ท้ายหรือสนับสนุนให้เป็นฝ่ายใช้ความรุนแรงกับประชาชนเสียเอง การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจัดชุดใหญ่ระดมทั้งโบกี้ถังน้ำมัน ตู้คอนเทนเนอร์สกัดม็อบ ระดมมาทั้งรถฉีดน้ำแรงดันสูง ยิงทั้งแก๊สน้ำตากระสุนยางใส่ผู้ชุมนุม เพื่อไม่ให้ผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนไปยังบ้านนายก ใช้กฎหมายปราบปรามอย่างเต็มที่ ถูกตั้งคำถามว่ากระทำการเกินกว่าเหตุหรือไม่ ทั้งที่ฝ่ายที่ประจันหน้ากันนั้นไม่ใช่ข้าศึกศัตรูที่ไหน แต่คือประชาชนเจ้าของประเทศ เจ้าหน้าที่มีการใช้ยุทธวิธีลับลวงพรางหรือไม่ การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปะทะกับผู้ชุมนุมตั้งแต่หัววัน สะท้อนว่าได้อดทน อดกลั้นถึงที่สุดแล้วหรือไม่ การปฏิบัติการได้ทำตามหลักสากล ดำเนินการเป็นลำดับขั้นตอนจากเบาไปหาหนักหรือไม่ แม้หลังแกนนำยุติการชุมนุม แต่ตำรวจยังคงปฏิบัติการกดดันอย่างหนัก หากเจ้าหน้าที่ดำเนินการผิดหลักสากล จะยิ่งเกิดเป็นความขัดแย้งในการชุมนุมครั้งต่อไป รวมถึงเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศ รัฐบาลมาแล้วก็ไป ไม่มีประโยชน์ที่จะยืนข้างอำนาจรัฐที่ล้มเหลว การควบคุมฝูงชนต้องดำเนินการตามหลักสากลโปร่งใสตรงไปตรงมา ตรวจสอบได้ ไม่ลับลวงพราง ไม่กดดันยั่วยุ และไม่เป็นฝ่ายใช้ความรุนแรงกับประชาชนเสียเอง นายอนุสรณ์กล่าว โดยก่อนหน้านี้นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ดูแลการชุมนุม ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในการเข้าระงับเหตุและควบคุมฝูงชน ยึดหลักสากล ปฏิบัติการตามสถานการณ์และความจำเป็นเท่านั้น พร้อมทั้งขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือ หลีกเลี่ยง ไม่เข้าร่วมหรือไปยังพื้นที่ชุมนุม ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรียังรู้สึกเสียใจที่การชุมนุมก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สิน สร้างความเดือดร้อน และสร้างผลกระทบให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่และผู้ที่เดินทางทั่วไปด้วย นายอนุชากล่าวว่า นายกรัฐมนตรียังได้ย้ำว่าการชุมนุมที่มีการใช้ความรุนแรงนั้นถือเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายทั้งพรบโรคติดต่อ พรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน รวมทั้งยังได้มีประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง เรื่องการห้ามชุมนุมการทำกิจกรรม การมั่วสุมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ฉบับที่ 9 ที่ห้ามชุมนุม ซึ่งมีความผิดจำคุก 2 ปี ปรับ 40,000 บาท จึงอยากให้กลุ่มผู้ชุมนุม และผู้ที่ต้องการแสดงออกทางการเมือง เสนอความคิดเห็น หรือข้อร้องเรียน มายังรัฐบาลด้วยแนวทางอย่างสุจริต หลีกเลี่ยง การใช้ความรุนแรง และใช้ช่องทางตามกฎหมายที่มีอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน เดลินิวส์ และไทยโพสต์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี